เพื่อนๆจ๋าไปหาทานข้าวกับปูเป้ด้วยกันไหมคะ นี่ถึงเวลาเราก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันนะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวปูเป้จะพาไปชมบรรยากาศนะคะรอบๆอ่าสวนอาหารนี้นะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยมีกระต๊อบน้อยๆกลางน้ำนะคะแล้วก็ริมน้ำด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ อ่าบรรยากาศโดยรวมนะคะดีมากๆเลยนะคะก็จะมีอ่าฝูงมัจฉาหรือปลาในบ่อนี้นะคะไว้ให้เราชื่นชมช่วงเวลาที่เรานั่งรออาหารที่เขามาเสิร์ฟนะคะ สิ่งที่ปูเป้ชอบมากที่สุดนะคะทุกท่านค่ะก็จะเออจุดยืนเลยแหละเออนี่ปลาปลาจุดยืนจุดเด่นที่สะดุดใจปูเป้ที่ปูเป้อยากจะมาที่นี่นะคะ นี่ให้อาหารปลาด้วยค่ะก็คือเขาเอาเรือมาเสิร์ฟอาหารให้นะคะเรือมาเสิร์ฟอาหารให้พอเวลาเรือมานะคะรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยนะคะรู้สึกว่าแบบอุ้ยแบบโอ้แบบเราไม่เคยเจอเออฉันก็เป็นเด็กน้อยบ้านนอกนะฉันไม่เคยเจอแบบนี้นะนั่นไงเห็นไหมคะมีเรือมาเสิร์ฟอาหารให้แล้วค่ะทุกท่านค่ะเห็นไหมคะนี่แหละสิ่งที่ฉันไม่เคยเห็นแกเอ้ยฉันก็เลยเอามาให้ดู <laughs> นี่เห็นไหมคะอาหารนะคะรสชาติดีมากๆเลยนะคะทุกท่านค่ะมีความสุขสนุกสนานกับการกินมากๆนะคะพออาหารหมดปุ๊บเราก็สามารถสั่งเขาได้แล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟอาหารให้เรานะคะดูสิคะเมนูแต่ละอย่างที่ปูเป้สั่งมานะคะ อันนี้นะคะอันนี้บ้านฉันเรียกเป็นอันว่ายี่แกะกับข้าวอันนี้อ่ากับข้าวนี้นะคะเขาเรียกว่าอ่าอ่าแกงส้มแกงส้มปลาช่อนแปะซะนะคะตอนนี้ก็ราดอ่าราดน้ำซุปไปนะคะนี่อาหารยังไม่หมดจักทีเลยแกเอ้ยฉันสั่งมาอย่างมากยังก็จะกินมืดนี่นะนี่นะเห็นไหมคะเต็มโต๊ะเลยมาทานข้าวกับปูเป้นะคะเพื่อนๆทั่วโลกจ้าถ้าใครเห็นเห็นฉันกินข้าวก็มากินกับฉันได้เด้ออย่างอร่อยอร่อยเลยจ้าเพื่อนๆจ๋าอาหารอันไหนที่เอ็งอยากกินเอ็งก็สั่งมาเลยเนาะอันไหนที่เอ็งไม่อยากกินเอ็งก็จะกินสั่งมาทำไมใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันก็จะกินไม่แซ่บอันไหนที่เราอยากกินเราก็กินค่ะก็สั่งมาเยอะแยะ มากๆเลยนะคะเพื่อนขาวันไหนที่มีเวลาว่างๆเป้ก็จะพาครอบครัวพาลูกพาหลานมากินข้าวกินน้ำ ความสุขของคนเราก็มีแค่นี้แหละเชื่อฉันเถอะทำงานเหนื่อยขนาดไหนสุดท้ายชีวิตของคนเรามีอย่างเดียวที่ทุกคนต้องการคือความสุข ความสุขแล้วก็ความสงบนะคะมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการตอนนี้ปูเป้ก็มาเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองนะคะโดยการที่ทานอาหารให้อร่อยอร่อยนะคะถึงเวลาแล้วก็พักผ่อนพักผ่อนแล้วก็ฉันก็จะไปหาทำงานส่งเจ้านายต่ออีกเด้ไม่ได้ดอกค่ะเดี๋ยวแบบเดี๋ยว เอฟ ซี จะรออีกวันนี้ยายปูเป้จะมีอะไรมาให้หัวเราะอีกหรือว่าอีแกไม่มีดอกจ้าวันนี้มาพาพวกแกมากินข้าวมากินข้าวกับปูเป้เด้ออาหารก็อร่อยอร่อยจ้าเพื่อนๆจ๋าเนาะนี่ดูสิคะนี่นะแต่ละอย่างที่ปูเป้กินไปนะมีแต่แซ่บๆค่ะอ้ำ โอ้เนาะฉันก็ได้เนาะก็บอกว่าบอกว่าอะไรที่มันอร่อยก็สั่งมากินเลยค่ะอาหารแต่ละอย่างนะเป้จะเป็นคนที่กินอาหารรสจัดนะคะเพื่อนๆค่ะมีแต่แซ่บแซ่บแซ่บๆฉันมีการสั่งเขาบอกว่า ทุกอย่างเอารสจัดหมดเลยนะคะคือปูเป้จะเป็นคนที่กินอาหารรสจัดค่ะเพื่อนๆค่ะมันก็แซ่บเนาะอืมของแซ่บใครจี้ไม่อยากกินเนาะมากินข้าวกับฉันเด้อเพื่อนๆทุกคนเด้อที่เห็นเด้ออร่อยแต่แท้แกเอ้ย มากินข้าวนำกัน อาหารแต่ละอย่างก็มีแต่แซ่บๆมีแต่แบบ อุ่นๆ เป่าพออุ่นปุ๊บสดน้ำอย่างมีแรงเลยเด็กแกเอเนี่ยดูตัวเป้ชอบเป็นเอ่อกินแกงส้มแปะซะเพราะว่าเขาจะมีผักให้ด้วยอันนี้เป้สั่งเป็นปลาช่อนต้มยำแปะซะมานะคะเขาทอดกรอบๆอร่อยดีค่ะ